พุทรา พุทราจีน ชื่อสามัญ Jujubes Chinese date Red date พุทราจีน ชื่อวิทยาศาสตร์ Ziziphus jujuba Mill ชื่อพ้องวิทยาศาสตร์ Ziziphus mauritiana Lam จัดอยู่วงศ์พุทรา รามนาซี 1สมุนไพรพุทราจีน มีชื่อท้องถิ่นอื่นๆว่า มะตัน มะตันหลวง นางต้มต้น ภาคเหนือ บักทัน หมากกระทัน ภาคอีสานเป็นต้น เป็นผลไม้ที่ใช้รับประทานมานานกว่า 4,000 ปีแล้ว โดยมีถิ่นกำเนิดอยู่ในประเทศจีนตอนใต้ 1ต้นพุทราจีน เป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็ก มีหนาม ในผลมีเมล็ดเดียว ผิวเรียบ เมื่อผลสุกจะเป็นสีเหลือง หรือบางสายพันธุ์จะเป็นสีแดงเข้ม 1ส่วนสายพันธุ์ที่มีการเพาะปลูกในประเทศไทยได้แก่ 3 พันธุ์พื้นเมือง แบ่งออกเป็นพันธุ์ลูกเกดและพันธุ์ไข่เต่า ผลมีลักษณะรี หรือกลมแป่น เปลือกผลบาง เนื้อหยาบมีสีเหลือง รสชาติเปรี้ยว และฝาดอมหวาน พันธุ์สามรส ผลมีลักษณะกลมแป่น เปลือกบาง เนื้อละเอียดมีสีขาวกรอบ พันธุ์เจดี หรือพันธุ์ปากน้ำ เป็นสายพันธุ์ลูกผสมระหว่างพันธุ์พื้นเมืองกับพันธุ์อินเดีย มีต้นกำเนิดในจังหวัดสมุทรปราการ พันธุ์บอมเบย์ ผลมีลักษณะยาวรี เปลือกบางเป็นมัน เนื้อละเอียดมีสีเหลืองอ รสชาติหวานกรอบ พันธุ์เหรียญทอง ผลมีลักษณะคล้ายแอปเปิล มีเปลือกหนา ผิวหยาบ เนื้อละเอียดมีสีขาว มีรสหวานกรอบ และมีกลิ่นหอม พันธุ์แอปเปิล ผลมีลักษณะกลมแป่น เปลือกหนาใสสีเขียวเข้ม เนื้อมีสีขาว กรอบละเอียด มีรสชาติหวานอมเปรี้ยว พันธุ์สาลี่ หรือพันธุ์บอมเบย์ยักษ์ ผลมีลักษณะคล้ายสาลี่ และมีขนาดใหญ่กว่าสายพันธุ์อื่นๆ เปลือกผลบาง ผิวเหลือง เนื้อในค่อนข้างหยาบมีสีเหลือง เนื้อมาก มีรสหวานกรอบ พันธุ์บอมเบย์ ผลมีลักษณะยาวรี เปลือกบางเป็นมัน เนื้อละเอียดสีเหลือง มีรสชาติหวานกรอบ สรรพคุณของพุทราจีน ผลมีรสหวานมัน และฝาด ช่วยบำรุงร่างกาย ผล 1 ผลช่วยบำรุงกำลัง 2 หรือสำหรับคนที่ผอมแห้งแรงน้อยหากรับประทานผลพุทราจะช่วยทำให้มีเรี่ยวแรงมากขึ้น ผล 5 พุทราจีนอุดมไปด้วยวิตามินซี ซึ่งช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ และช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกัน เสริมสร้างภูมิต้านทานโรคให้กับร่างกาย ผล 1 สีช่วยบำรุงผิวพรรณให้ผิวมีสุขภาพดี และแข็งแรง และป้องกันโรคเกี่ยวกับผิวพรรณได้ ผล 2 ช่วยบำรุงประสาท และสมอง ผล 1 2 4 ช่วยแก้โรคนอนไม่หลับ ผล 1 2 4 สรรพคุณของพุทราจีน ผลช่วยบำรุงโลหิต ผล 1 2 ช่วยรักษาโรคโลหิตจาง ผล 4 ช่วยบำรุงม้าม และตับ ผล 4 ช่วยป้องกันโรคความดันโลหิตสูง ผล 2 4 ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในกระแสเลือด ผล 2 4 ช่วยเสริมฤทธิ์ป้องกันหลอดเลือดหัวใจอุดตัน และเส้นเลือดในสมองตีบ ผล 1 ช่วยป้องกันเส้นเลือดแข็งตัว เส้นเลือดหัวใจตีบตัน และเส้นเลือดในสมองแตกได้ ผล 2 4 ผลพุทราจีนอุดมไปด้วยวิตามินเอ ซึ่งช่วยในการบำรุงสายตา ตาไม่ฟาง ป้องกันอาการตาบอดตอนกลางคืนผล 1 2 เมล็ดเมื่อนำมาป่นทำเป็นยาลดไข้ แก้อาการหวัดในเด็กได้เมล็ด 2 เปลือกมีสารแทนนิน ใช้เป็นยาแก้อาการท้องเสียได้เป็นอย่างดีเปลือก พุทรา2 สีช่วยขับปัสสาวะ ผล 4 เมล็ดเมื่อนำมาป่น ใช้เป็นยารักษาอาการชักในเด็กได้เป็นอย่างดีเมล็ด 2 ใบช่วยแก้อาการผื่นคันตามผิวหนังต่างๆ ใบ 2 ใบมีคุณสมบัติช่วยลดพิษจากการถูกแมลงสัตว์กัดต่อย ใบ 2 ผลใช้รับประทานเป็นยาบำรุง ช่วยแก้อาการอ่อนเพลียของสตรีหลังคลอดบุตรผล 5 ประโยชน์ของพุทราจีน ประโยชน์พุทราจีน ช่วยลดผลข้างเคียงของกรดซิตริกในกระเจี๊ยบแดง เมื่อใช้ทำน้ำกับกระเจี๊ยบแดง ผล 1 ใช้ประกอบในอาหารต่างๆ หรือนำไปแปรรูป เมนูพุทราจีน เช่น พุทราจีนแห้ง พุทราจีนเชื่อม น้ำกระเจี๊ยบพุทราจีน แกงจืดเห็ดหูหนูพุทราจีน ไก่ตุ๋นพุทราจีน พุทราจีนทอด ถั่วเขียวต้มพุทราจีน พุทราจีนต้มหัวหอม ไข่ต้มเก๋ากี้พุทราจีน ปลายาน้อยลอปลายาน้อยคุณค่าทางโภชนาการของพุทราจีนดิบ ต่อ 100 กรัม พลังงาน 79 กิโลแคลอรี่ คาร์โบไฮเดรต 20.23 กรัม ไขมัน 0.2 กรัม โปรตีน 1.2 กรัม น้ำ 77.86 กรัม วิตามิน A 40 ไมโครกรัม 5% วิตามิน B1 0.02 มิลลิกรัม 2% วิตามิน B2 0.04 มิลลิกรัม 3% วิตามิน B3 0.9 มิลลิกรัม 6% วิตามิน B6 0.081 มิลลิกรัม 6% วิตามินซี 69 มิลลิกรัม 83% ธาตุแคลเซียม 21 มิลลิกรัม 2% ธาตุเหล็ก 0.48 มิลลิกรัม 4% ธาตุแมกนีเซียม 10 มิลลิกรัม 3% ธาตุแมงกานีส 0.084 มิลลิกรัม 4% ธาตุฟอสฟอรัส 23 มิลลิกรัม 3% ธาตุโพแทสเซียม 250 มิลลิกรัม 5% ธาตุโซเดียม 3 มิลลิกรัม 0% ธาตุสังกะสี 0.05 มิลลิกรัม 1% ร้อยละของปริมาณแนะนำที่ร่างกายต้องการในแต่ละวันสำหรับผู้ใหญ่ ข้อมูลจาก ASDA Nutrient Database คุณค่าทางโภชนาการของพุทราจีนแห้ง ต่อ 100 กรัม พลังงาน 287 กิโลแคลอรี่ คาร์โบไฮเดรต 73.6 กรัม ไขมัน 1.1 กรัม โปรตีน 3.7 กรัม น้ำ 19.7 กรัม วิตามิน B1 0.21 มิลลิกรัม 16% วิตามิน B2 0.36 มิลลิกรัม 24% วิตามิน B3 0.5 มิลลิกรัม วิตามินซี 13 มิลลิกรัม 22% ธาตุแคลเซียม 79 มิลลิกรัม 8% ธาตุเหล็ก 1.8 มิลลิกรัม 14% ธาตุแมกนีเซียม 37 มิลลิกรัม 10% ธาตุฟอสฟอรัส 100 มิลลิกรัม 14% ธาตุโพแทสเซียม 531 มิลลิกรัม 11% ธาตุโซเดียม 9 มิลลิกรัม 0% ธาตุสังกะสี 0.19 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ร้อยละของปริมาณแนะนำที่ร่างกายต้องการในแต่ละวันสำหรับผู้ใหญ่ ข้อมูลจาก ASDA Nutrient